กับการเขียนคิ้วยังไงให้คมให้ปังนะคะ ง่ายๆค่ะ ห้ามเขียนถึงต่อมน้ำลายข้างกกหู เด็ดขาด ลากมาถึงเนี้ยไม่ต้องนะคะ วันนี้นะคะจีก็มาในลุคที่เป็นแบบ natural look นะคะ แบบลุคเพิ่งตื่นนอนอยู่ในชุดนอน วันนี้นะคะจีก็จะมาทำสิ่งที่จีรักมากที่สุด แล้วก็ถนัดมากที่สุด เราจะมาแต่งหน้ากันค่ะ แต่ถ้าจะให้จีมานั่งแบบ make up แบบ everyday look ทั่วๆไป smoky eye แบบเบาๆ เราก็เลยจะมาทำเป็น makeup challenge แบบปังๆกันค่ะ โดยที่วันนี้นะคะจีจะแต่งหน้าตามสีของหนังสือเรียนใน OnDemand กัน แล้วพอเรา complete look ทุกอย่างแล้วเนี่ย ไปดู reaction ของเพื่อนๆกับอาจารย์กันว่าพอเห็นลุคที่แบบจีแต่งออกมาแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงกัน คำเตือน รายการนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาบางส่วนที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูกันว่าหนังสือเรียนของ OnDemand เราเนี่ยมีสีอะไรกันบ้างนะคะ ชาดา วันนี้นะคะจีจะให้สีแดงนะคะ แทนสีจากฟิสิกส์ สีน้ำเงินนะคะ เป็นสีของคณิตค่ะ สีฟ้านะคะ เป็นสีของแกดเชื่อมโยง สีเขียวนะคะ มาจากชีวะแล้วก็ความถนัดแพทย์ค่ะ ส่วนสีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีเหลืองนะคะ มาจากเคมีไหนๆเราก็พูดถึงวิชาเคมีกันแล้วนะคะ พี่เคนเนี่ยก็จะเป็นคนที่สร้างบรรยากาศในการเรียนให้ห้องเรียนเนี่ยมันน่าเรียนมัน enjoy แล้วมันก็สนุกกับการเรียน ในขณะเดียวกันนะคะ เนื้อหาทุกอย่างที่พี่เคนเอามาสอนน่ะก็ยังแน่นและครบอยู่ แต่ทำให้เราสามารถแบบ enjoy ไปกับการเรียนได้ แล้วแบบบางเรื่องเล่าที่พี่เคนเอามาเล่าใช่ไหมคะ มันจะทำให้เรารู้สึกแบบอิ่มบุญ <laughs> สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาที่เรียนเคมีดีๆอยู่นะคะ พี่เคนนะคะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่จีแนะนำเลยนะคะ เป็นว่าแนะนำจากเพื่อนถึงเพื่อนเนาะ ใครสนใจก็ไปลองเรียนกันได้นะคะ อ่ะ เราก็ได้สีทั้งหมดที่เราจะเอามาแต่งหน้ากันแล้วนะคะ จีจะเอาสีทั้งหมดจากหนังสือเนี่ยมาลงไว้ที่ตาของจีค่ะ โดยที่ตาข้างหนึ่งนะคะจะเป็นสีโทนเย็นนะคะ อีกตาข้างหนึ่งจะเป็นสีโทนร้อนนะคะ เพื่อความแบบสวย เดี๋ยวเราไปเริ่มแต่งกันเลยค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะจีก็ได้ลงรองพื้นแล้วก็เขียนคิ้วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จีขอแนะนำทริคเล็กๆของการลงรองพื้นนิดนึงนะคะ กรุณาพึงระลึกไว้เสมอว่านี่คือใบหน้าของเรานะคะ ไม่ต้องขยี้เสมือนพรมเช็ดเท้าขนาดนั้น ค่อยๆเอาฟองน้ำนะคะ แทบลงบนผิวพอเบาๆนะคะ และอีกหนึ่งทริคที่หลายๆคนถามมานะคะ กับการเขียนคิ้วยังไงให้คมให้ปังนะคะ ง่ายๆค่ะ ห้ามเขียนถึงต่อมน้ำลายข้างกกหู เด็ดขาด ลากมาถึงเนี่ยไม่ต้องนะคะอ่ะตอนนี้นะคะเราก็ได้ความแฟนตาซีของตาข้างนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจิมีเรื่องหนึ่งที่อยากเล่ามากในใจ นั่นก็คือเรื่องที่มาของชื่อกอจินั่นเอง คือหลายๆคนอะพอได้ยินชื่อกอจิใช่ไหมคะ ก็จะเนี่ยมันเป็นชื่อที่ตั้งเอง ไม่ได้ตั้งมาตั้งแต่เกิดหรอกชื่อเนี้ยต้องชื่อเดิมว่าก๊อตแล้วมาเติมจิทีหลัง ยังไงเธอก็ต้องเติมจิ ยังไงเธอก็ต้องเติมจิ เธอชื่อก๊อต คือต้องเล่าก่อนนะคะว่านี่คือชื่อตั้งแต่เกิด คือชื่อแรกๆอะค่ะที่แม่จะตั้งอะคือชื่อก้าวเพราะว่าเป็นหลานคนที่เก้าของบ้าน แต่ด้วยความที่น้าเราอะไม่ชอบเลย มันดูไม่เก๋อะตอนนั้นอะน่าจะมีตัวกอจิตัวสีฟ้าเข้ามาแล้ว มังกรสีฟ้าค่ะ แล้วแบบน้าเราอะด้วยความเห็นว่าชื่อนั้นมันเก๋ใช่ไหม เขาก็เอาชื่อนั้นอะมาตั้งเป็นชื่อหมาตัวเอง แล้วแม่อะก็รักเรามากไง ก็เลยตั้งชื่อเราว่ากอจิ ซึ่งตอนเนี้ยก็ยังงงว่ามันมาจากชื่อหมาหรือมาจากชื่อมังกรตัวนั้น แต่ด้วยความรักที่แม่มีต่อเรานะคะ จิมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ มันมาจากชื่อหมา อ่ะตอนนี้นะคะจีก็ลงสีตาเท่าที่เลือกมาจากหนังสือเนี่ยใกล้เสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะมันยังไม่เสร็จดีนะคะ ขอเมาเพื่อนที่ high school นิดนึงนะคะ หรือว่ามัธยมศึกษานั่นแหละค่ะ คือแบบเพื่อนๆเหล่านี้นะคะ คือคนที่จีคิดถึงมากๆที่สุดในตอนนี้ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญเลยสำหรับชีวิตช่วงนี้เนาะชีวิตวัยมัธยมใช่ไหมแต่ว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะคะ ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงเรียนออนไลน์ คือเราไม่สามารถออกไปไหนได้เลยแล้วจีคิดถึงเพื่อนมากๆ แต่ก็ไม่รู้เพื่อนคิดถึงเราไหม แล้วก็แบบ คือเราคิดถึงเพื่อนที่สุดอะถึงเพื่อนจะชอบเทอาหารหมาให้เรารับทานก็ตาม เราก็ยังคิดถึงเพื่อนอยู่ดี คือจีจะมีเพื่อนอยู่หลักๆสองกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นเรามีกันอยู่หกคนเนาะ เป็นหกสาวพราวเสน่ห์ที่เรียนเก่ง แต่สติไม่ค่อยจะดี แต่ละคนคือพูดไม่รู้เรื่อง เออเออแบบพูดไม่รู้เรื่องเลย ส่วนอีกแก๊งหนึ่งนะคะ ก็คือเหล่าคณะกรรมการนักเรียนค่ะ คณะกรรมการนักเรียนนะคะ ก็คือคณะกรรมการนักเรียนที่โดนแกงค่ะ คือเราจะเป็นคนที่โดนแกงบ่อยมากจากโควิดจากสิ่งต่างๆรอบตัว คือพวกเรานะคะ <laughs> รักกันมาก เป็นคณะกรรมการนักเรียนที่แบบ แต่ละคนคือแบบ ฝีปากแซ่บ แล้วเรามีหน่วยงานข่าวกรองนะคะ ที่ค่อนข้างแม่นยำและรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกอสซิบอะไรต่างๆ เราจะเป็นกลุ่มแรกๆที่รู้ก่อน พูดง่ายๆคิดนั่นแหละค่ะ แต่คืออ่านี่ไม่ใช่ปัจจัยนะคะที่เราคบกัน ปัจจัยหลักๆที่เราคบกันก็คือ คือเรา รู้จักกันดี เราผ่านอะไรหลายๆอย่างมาด้วยกัน เราทำงานต่างๆมาด้วยกัน แล้วแบบทำให้เรารู้นิสัยแบบ แต่ละคนลึกมาก แล้วแต่ละคนก็คือ เหยียบเรื่องของแต่ละคนมิด แต่จีจะขอเบรกทุกอย่างไว้เท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาจีหมด <laughs> เดี๋ยวเราจะกระโดดไป complete look กันนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันดีกว่าค่ะว่าตอนเรา complete เสร็จแล้วเนี่ย มันจะออกมาเป็นยังไง ไปค่ะ กระโดดแล้วนะหนึ่งสองสาม I look stunning, beautiful, gorgeous, fabulous คือแบบจีชอบลุควันนี้ของตัวเองมากๆนะคะ เพราะมันทั้งแต่งยากแล้วก็ท้าทายจริงๆ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับลุคที่เราเอาสีของหนังสือเรียน OnDemand มาไว้บนหน้าของเรา ชอบไม่ชอบยังไงสามารถเมนไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปเช็ค reaction ของเพื่อนๆกันค่ะว่า พอเราโทรไปหาพวกเขาแล้วเนี่ย เขาจะรู้สึกยังไง ไปค่ะ
เมืองเปิดกล้องเร็ว
อุ้ย
เพื่อนสวยไหม
สวยมากคือแบบ
เลิกปลอมดูออก
หล่อนงาน makeup ดีมากปัง
มึงคือกูลบแล้วแต่งใหม่หลายรอบมากเลย
เออแต่ยากจริง
ปังหยาอาลีมากตอนนี้นะ
แต่สวยนะหล่อนเอาจริงสวย
เผากรงเล็บเวอร์
<laughs> ถอดกรงเล็บได้ไหมล่ะจีซู
ต้องเต้นเรียกแล้วนะเต้นเรียกไฟอ่ะเริ่ม
อะไรอะแรงมาก เราต้องกัดกันขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นเซอร์พิ
ธิดาซาตานหนึ่ง
ไม่ได้ปาปาเดี๋ยวไปเรียนคาบต่อไปอะไร
แล้วผมเป็นอะไรอ่ะงง
อะไรโอ้ย
ผมเป็นอะไรก่อน
เป็น เป็นซีซู คนต่อมานะคะก็คือครูสอนฟิสิกส์ที่กจิรักมากมากคนหนึ่งเลยนะคะ คือชีเป็นคนโก๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะว่าเขาจะ react ออกมาเป็นยังไงบ้าง เอ๊ะ
เฮ้ย
หนูสวยไหม <laughs> ตกใจเหรอ
ตกใจตกใจจริง
สวยไหม สวยไหม
ๆสวยเมื่อกี้คือแบบ
เนี่ยไปเปลี่ยนชุดมาแล้ว
ไม่เมื่อกี้
ตอนแรกแบบใส่ชุด
<chuckles> หรออุ้ย
สวยใช่ไหม
<chuckles> ตื่นเต้นคือแบบเห็นหน้าเฮ้ย <chuckles> เฮ้ยโอ้ย
สวยใช่ปะ
ทำไมไม่ใส่เกาะอกสายเดี่ยวมาด้วย
ตอนแรกอะใส่ แล้วทีเนี้ยแบบหนูอัดจบไปแล้ว
หรอ
react เพื่อนๆไปแล้ว แล้วก็เหลือครูหนูก็เลยโทรมาใหม่อีกรอบใส่เป็นชุดนอน
อ๋อเพิ่งสอนเสร็จค่ะแปดเก้า <chuckles>
<laughs>
เออเออ
คิดถึงหนูไหมคะ
น่ารักน่ารักเจอกันพรุ่งนี้
เออขอบคุณค่ะ โอ้ <laughs> ยังไม่ได้ทำการบ้านเลย
รีบทำเลย
เห็นไหมคะว่าการที่มีคนคอย support เรา มีคนรักเราในแบบที่เราเป็นมันดีขนาดไหน คือแบบเราไม่ต้องพิเศษอะไรเลย เราแค่เป็นตัวเองแล้วทุกคนรักเราในแบบที่เราเป็นเราสามารถมั่นใจในการเป็นตัวเองได้มากที่สุด คือเพื่อนๆเหล่านี้ค่ะ ถึงแบบเราจะดูจิกกัดกันตลอดเวลา เราจะดูแบบรักกันแบบ hardcore แต่คือเรารักกันจริงๆจากข้างใน แล้วมันแบบสร้างทุกอย่างให้กลายเป็นกอจิในวันนี้ได้จริงๆ แต่ mission ของเรายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เพราะจียังมีเรียนพิเศษกันอีก โดยปกติแล้วนะคะจีจะเรียนผ่านแอป Learn Anywhere ค่ะ มันเป็นแอปที่สะดวกแล้วก็ตอบโจทย์นักเรียนอย่างเรามาก เพราะว่าไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เมื่อไหร่ก็เรียนได้ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลยว่าถ้าเราอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เวลาเราไม่เข้าใจหรืออะไรเงี้ย จะไม่มีคนตอบให้ เพราะเขามีพี่ๆระบบเคลียร์นะคะ ที่เราสามารถเข้าไปถามจุดที่เราสงสัย แล้วก็จะมีพี่ๆทีมวิชาการจาก On Demand เนี่ย คอยตอบกลับให้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อีกอย่างหนึ่งนะคะ เรามีระบบ online solution ค่ะ ที่จะมีเฉลยทุกข้อแบบละเอียดยิบ เห็นไหมคะว่ามันสะดวกจริงๆ ต่อให้แต่งหน้าเรียนแบบจีในวันนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่อุปสรรคอะไร แต่แนะนำนะคะว่าอย่าหาทำ เพราะมันหนักหน้าค่ะ ไปล้างหน้าก่อนเนาะ แล้วค่อยมาเรียนดีๆ สำหรับ vlog วันนี้นะคะ ก็จบแบบ happily ever after ค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากติดตามกอจิก็สามารถติดตามได้ทางช่องทางแถวๆนี้ค่ะ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ ส่วนถ้าใครมีคอมเมนต์หรือว่า feedback อะไรสามารถเมนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครอยากเห็นกอจิทำคลิปแบบอื่นๆ คอนเทนต์แบบอื่นเนี่ย ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็เชียร์ให้กอจิได้เป็นหนึ่งในสามของ OnDemand Idol ด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันบ่อยมากขึ้น สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ แล้วก็ไปเจอกันวันประกวดรอบ final ค่ะ อย่าลืมเชียร์กอจิด้วยนะคะ หมายเลข สามสิบสอง ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย